กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมทางด้านของเพจหลัก Call of Duty Official เนี่ยได้มีการปล่อยข้อมูลผมที่เกี่ยวข้องกับคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale นั่นก็คือคลาส Desperado เพราะฉะนั้นผมเราจะมาทำการวิเคราะห์ข้อมูลในเพจหลักกันว่าคลิปข้อมูลตัวอย่างที่มีการปล่อยมาล่าสุดนี้เนี่ยตัวคลาสนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะรูปเล่น และก็รูปแบบในการใช้งานเนี่ยในรูปแบบไหนมีพลังมากขนาดไหนก็มาดูกันเลย
Shield turret is in place. Teams left. Getting close to victory. First blood.
เอาล่ะหลังจากที่เราเนี่ยได้ดู trailer ตัวอย่างเปิดตัวของคลาสใหม่กันมาแล้วผมฉันเนี่ยก็เป็นการ confirm แล้วว่าเจ้าตัวคลาสใหม่นี้เนี่ยจะมาในซีซั่นหน้าแบบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโดยการมาของคลาสนี้ผมให้เกิดว่าพี่ลิงคาดการณ์ไม่ผิดเนี่ยน่าจะมาในกิจกรรมของการเล่นในภายในซีซั่นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็เป็นสายฟรีก็น่าจะได้คลาสนี้กันทุกคนแบบแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ มาเริ่มทำการวิเคราะห์กันดีกว่าผมอย่างแรกเลยกับความสามารถของเจ้าตัวคลาสใหม่นี้ผม หรือถ้าเกิดว่าจะพูดง่ายๆผมก็คือคลาสที่เราเนี่ยเมื่อกดใช้งานการเรียกเนี่ยเราจะสามารถเรียกป้อมปืนมาได้ผมโดยเจ้าป้อมปืนตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เล่นในโหมด เอ็ม พี มาเนี่ยก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วผมกับตัว Shield Turret ครับผมหรือคือตั้งป้อมปืนที่เราเนี่ยสามารถไปบังคับตัวปืนเนี่ยยิงใส่ศัตรูได้ เพราะฉะนั้นผมสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเจ้าตัวคลาสนี้ก็คือมันจะมีความสามารถทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับในโหมดของ เอ็ม พี เลยนั่นเองแต่ในคลิปนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าตัว damage ของตัวป้อมปืนนี้เนี่ยมันแรงขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นพี่ลิงก็จะอ้างอิงจากในโหมดของ เอ็ม พี แล้วกันนะเพราะว่า damage มันค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่อาจจะมีการปรับลดหรือปรับเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะ โดยหลักๆของเจ้าป้อมปืนนี้ผมถ้าเกิดว่าในโหมด เอ็ม พี เนี่ยเมื่อเราทำการเรียกใช้งานมาเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีกระสุนให้อยู่ที่ประมาณเกือบๆสองร้อยลูกครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในโหมดของ Battle Royale เนี่ยก็น่าจะมีในส่วนของตัวลูกกระสุนเนี่ยที่จำกัดเหมือนกันนะผมถ้าเกิดว่าเราใช้ครบตามจำนวนเนี่ยตัวปืนก็จะหายไปนะ โดยในส่วน damage ของตัวปืนนะผมถ้าเกิดว่าเป็นในโหมดของ เอ็ม พี ผมตัวป้อมปืนเนี่ย damage ก็ถือว่าค่อนข้างมีความรุนแรงมากๆเลยผมก็คือกระสุนหนึ่งนัดนะผมจะสร้างความเสียหายเนี่ยได้ประมาณสามหลอดเลือดผมหรือก็คือประมาณห้าสิบ damage เพราะฉะนั้นในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยก็ใช้กระสุนสองนัดในการฆ่าศัตรูแบบง่ายๆเลยนะเพราะฉะนั้นพอเข้าสู่โหมดของ br ปุ๊บเนี่ย damage มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยเมื่อเราผมมาเปรียบเทียบ damage ใน trailer เปิดตัวผมสังเกตว่าจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขาใช้ป้อมปืนเนี่ยยิงกับตัว bot ผมที่มีเกราะ ซึ่งพี่ลิงคิดว่าเกราะของตัว bot เนี่ยน่าจะเป็นเกราะเลเวลสองหรือเลเวลสามผมแล้วก็เลือดเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โดยเมื่อเราทำการ slow ภาพช้าๆชัดๆผมจำนวนของลูกกระสุนเนี่ยที่ยิงใส่โดนศัตรูแล้วตายเนี่ยจะใช้กระสุนอยู่ที่ประมาณสี่ลูกด้วยกันผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ confirm ง่ายๆเลยว่าศัตรูเนี่ยเลือดหนึ่งร้อยถ้าเกิดว่าใส่เกราะเนี่ยก็จะใช้เพียงแค่สี่นัดเท่านั้นในการฆ่าผม ถ้าเกิดว่า up หน่อยเพิ่มเป็นเลือดหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยก็อาจจะใช้กระสุนเพิ่มเป็นประมาณสัก ห้าถึงหก นัดในการฆ่าก็ถือว่าเป็นปืนที่เรียกได้ว่า damage เนี่ยโคตรแรงเลยนั่นเองนะ และในส่วนของความแม่นยำผมดูใน trailer เนี่ยก็บอกได้เลยว่าโคตรแม่นนะผมแล้วก็โคตรนิ่งเหมาะมากสำหรับกรณีที่เราเนี่ยตั้งแคมป์เป็นกลุ่มเล่นบนภูเขาสูงๆหรือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นทางโล่งเนี่ยก็ตั้งป้อมปืนนี้เนี่ยกันเอาไว้เลยนะศัตรูเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่ามีปัญหาในการยิงเราแน่นอนนะ และถัดมาผมกับความสามารถติดตัวของคลาสนี้ผมก็เรียกได้ว่าว้าวมากๆเลยผมนั่นก็คือ เมื่อเราผมโดนศัตรูเนี่ยยิงจนกระทั่งน็อกครับผมเราจะยังไม่ตายในทันทีผมเราจะสามารถใช้ปืนพกที่ตัวเกมเนี่ยให้มาในการยิงใส่ศัตรูสวนไปได้และถ้าเกิดว่าเราสามารถฆ่าศัตรูได้ในขณะที่ล้มจะทำให้เราเนี่ยสามารถมีปุ่มชุบชีวิตตัวเองได้ในทันทีโดยระยะเวลาของตัวการชุบด้วยตัวเองผมจะอยู่ที่ประมาณสิบวินาทีและเมื่อเราฟื้นมาแล้วผมก็จะมีเลือดให้สิบหน่วยด้วยกันนะ อันนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลาสที่จะช่วยทำให้ผู้เล่นผมในช่วงต้นเกมในการฟาร์มหาของเนี่ยเราสามารถจะเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นมากๆเลยผมเพราะว่าอะไรอย่างแรกเลยอย่างที่รู้ว่าช่วงต้นเกมการกำลังฟาร์มของเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะไม่ค่อยมีปืนไม่ค่อยมีกระเป๋าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะยิงโดนล้มถ้าเป็นคลาสอื่นเนี่ยก็คือต้องขอร้องให้เพื่อนมาช่วยหรือถ้าเกิดเล่นโซโล่เนี่ยก็คือตายไปเลยใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยมันเปรียบเหมือนกับเราเนี่ยจะมีอีกชีวิตหนึ่งครับผมถ้าเกิดว่าเราสามารถฆ่าศัตรูที่ยิงสวนกลับมาหาเราได้ผมเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคลาสนี้เนี่ยสำหรับใครที่เพิ่งฝึกเล่นใหม่ผมหรือว่าฝึกเล่นโหมด Battle Royale เนี่ยแล้วเล่นโซโล่เนี่ยแล้วตายบ่อยๆเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยก็เรียกได้ว่าคลาสนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสพลิกเป็นชีวิตที่สองเนี่ยได้ทันทีเลยนั่นเองเนาะ โดยในส่วนของ damage ของตัวปืนพกที่ตัวเกมให้มาผมจะเฉลี่ยค่ากระสุนหนึ่งนัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า หน่วยด้วยกันผมสังเกตในคลิปนี้จะยิงสี่นัดศัตรูที่ไม่มีเกราะเนี่ยก็ตายนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเฉลี่ยขั้นต่ำประมาณ ยี่สิบห้า ต่อหนึ่งนัดนะ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดผมของตัวคลาสใหม่ที่กำลังจะมาในเร็วนี้ผมก็ให้พิงดาวเนี่ยน่าจะมาประมาณสักช่วงกลางซีซั่นหน้าแล้วกันนะเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale เนี่ยมันจะไม่ค่อยมาตอนช่วงต้นเดือนผมมันจะมาช่วงประมาณกลางเดือนหรือว่าท้ายๆเดือนนิดๆก็ใครอยากเล่นคลาสนี้ก็อดใจรอกันได้เลย แล้วก็เสริมข้อมูลอีกเล็กน้อยผมเอาจริงต้องบอกว่าในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันหรือว่าเซิร์ฟเวอร์จีนนะผมในโหมดของ Battle Royale เนี่ยเขาจะมีการปรับเพิ่มโหมดต่างๆขึ้นมาผมซึ่งเพจหลักเนี่ยเขาก็ได้มีการประกาศแล้วว่าถ้าเกิดว่ามัน work เนี่ยก็อาจจะมีการปรับระบบเหล่านี้เนี่ยเข้ามาในโหมดของเซิร์ฟเวอร์ global นั่นเองนะโดยระบบที่กำลังจะเข้ามาผมก็คือในส่วนตัวระบบเข็มฉีดยา หรือเกิดว่าเล่นในภาคของ พี ซี ผมจะเรียกว่ายาชุบก็ได้นะ ก็คือเราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยในการชุบตัวเราเองได้ครับผม โดยไม่ต้องให้เพื่อนเนี่ยมาชุบเรา อ่า ก็เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่หลายๆคนเนี่ยยังไงก็ควรจะมีติดในการใช้งานตอนก่อนที่จะเข้าไปบวกนั่นเองนะ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยอุ่นใจมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะตายเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสามารถคลานหนีออกมาได้เนี่ย เราก็ยังสามารถฟื้นตัวแล้วก็แก้ไขได้ ซึ่งจะมีความสามารถใกล้เคียงกับเจ้าตัวคลาสนี้นั่นเองนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนด้วยว่าอนาคตอีกไกลเลยนะ กว่ามันจะมาผม แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลล่าสุดผมของคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale ที่มีการเปิดมาแล้วจาก Official โดยตรงเลยผมสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้แล้วคิดยังไงกับสำหรับเจ้าตัวคลาสใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ข้างใต้ description นั่นเองนะแต่พี่ลิงบอกเลยว่าค่อนข้างมีความน่าสนใจมากเลยผมโดยเฉพาะเจ้าป้อมปืนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสให้เราเนี่ยตั้งป้อมในจุดที่เป็นยุทธศาสตร์เนี่ยแล้วเราสามารถกราดยิงใส่ศัตรูกดดันใส่ศัตรูได้เรื่อยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลาสที่มีความน่าสนใจมากโดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเป็นสายแคมป์นั่นเองนะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ
Shield turret is in place. Only two teams left. Getting close to victory. First blood.